รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน ว่า ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวีรชัยกาญจนาธิดิวรนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของผู้สูงวัยที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้เกิดเป็นแรงบันดาลใจเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมรวมไปถึงรายการของเรานะครับยังเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในวัยใกล้เกษียณหรือว่าเกษียณแล้วก็ตามครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเปิดรายการอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับพื้นที่นี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครและมากไปกว่านั้นด้วยนะครับใครหลายๆคนที่ขับรถก็สามารถที่จะใช้เส้นทางของอำเภอลาดหลุมแก้วนี้ต่อเชื่อมไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีแต่รายการของเราในวันนี้คุณผู้ชมไปไม่ถึงสุพรรณบุรีนะครับยังอยู่ที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีเพราะเราอยู่ที่ไหนเพราะเราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านคลองขวางบนหรือที่ถ้าเกิดใครหลายๆคน search นะครับเรื่องของการปลูกเห็ดจะพบว่าที่นี่คือฟาร์มเห็ดป้านาป้านาคือคนหนึ่งที่อำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานีหรือว่าคุณธนพรโพมั่นครับมีแรงบันดาลใจดีๆในการที่จะให้วัยเก๋าหรือวัยเกษียณหรือคนที่ใกล้เกษียณในยุคนี้มีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขต่อไปโดยเฉพาะการทำอาชีพเป็นเกษตรกรเพราะเธอนั้นลาออกจากงานประจำแล้วกลับกลายมาเป็นเกษตรกรตัวอย่างจนสามารถสร้างพื้นที่ที่มีอยู่จนกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ได้อย่างครบวงจรด้วยเรื่องราวของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรและจะสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตสำหรับวัยเก่าได้ดีแค่ไหนไปติดตามจากป้านากันเลยครับ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆนะครับนี่แมกไม้เขียวขจีผักก็ออกกันอย่างเต็มที่ที่สำคัญเสียงนกนะครับเสียงไก่มากันเต็มที่จริงๆครับเพราะว่าอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ฟาร์มเห็ดป้านาเจ้าของชื่อป้านาแน่ๆนะครับแต่ว่าชื่อจริงของเธอคือคุณธนพรโพมั่นครับสวัสดีป้านาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่ตรงนี้มันสดชื่นจังเลย นะครับ น้ำเป็นน้ำนะครับ ต้นไม้เขียวคือเขียว
<laughs>
เสียงสัตว์ร้องกันระงมเลยทีเดียว
คือต้องการให้ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เป็นธรรมชาติจริงๆ
นะฮะ ครับ
เวลาคนเข้ามาแล้ว เขาต้องการอยากอยากได้อากาศที่บริสุทธิ์ถ้ามาตรงนี้คุณจะหายใจได้เต็มปอดนะคะ
อ่าจริง อ่าใช่คือเรารู้สึกว่าเดินมานี่สง่าผ่าเผย
พยายามที่จะอนุรักษ์เอาไว้อะค่ะ
ครับผมนะฮะป้านาครับจริงๆผมทราบมาว่าป้านาไม่ได้เป็นเกษตรกรตั้งแต่เกิดใช่ไหม
ป้านาน่ะเป็นลูกเกษตรกร
อ่า
แต่ตัวเองอ่ะไม่ได้ทำเกษตร
ครับแล้วคิดว่าเราจะได้กลับมาทำไหม
ไม่คิดเลยค่ะไม่คิดไม่ไม่ได้อยากทำเลยตอนนั้น
<laughs> เหรอเออเออ
ก็พยายามเรียนหนังสือ
อืมอืมแล้วเรียนอะไร
ป้านาเรียนสายวิทย์มาเพราะว่าหลงไหลเสื้อกลาวเห็นในละครใส่เสื้อขาวดูมันเท่มากเลย
อ๋อ
ป้านาชอบ
<chuckles> อยากเป็นพยาบาลเหรอครับหรือว่ายังไง
อยากอยากเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือเป็นเจ้าหน้าที่ในห้องแลบอะไรก็ได้
อืมขอให้ใส่เสื้อขาวๆเสื้อกาวยาวๆดูเท่มีความรู้อ่า
ประมาณเนี้ย ใช่ใช่ดูดูเท่มากในใน ในความในในสมัยนั้นความคิดของเราเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะป้าไปเรียนเรียนสายวิทย์
ครับ อ่าอ่าป้าก็เลยไปเรียน อ่าฟิสิกส์เคมีชีวะ
ถูกต้อง
แล้วป้าป้าจบแล้วเป็นอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นป้าป้าไปเรียนผู้ช่วยพยาบาล
ผู้ช่วยพยาบาล
แล้วผู้ช่วยพยาบาลก็สมใจนะ
อืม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 
ป้าได้อยู่ในห้องแลบเลือด
อ๋อ
อ่า
อ่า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 
ถูกใจแล้ว อ่าไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปดูแลคนป่วยกับเขา
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วป้าก็อยู่ในแลบเลือด
อืม
วิเคราะห์ปั่นเลือดอะไรต่างๆอยู่อย่างนั้นเลย
อารมณ์คล้ายๆเทคนิคการแพทย์
ใช่ค่ะใช่แล้วมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนกันนี่แหละเขาบอกเฮ้ยนาฉันเห็นแกชอบทำงานในห้องแลบที่บริษัทฉันนะเขาต้องการแกลองไปสมัครไหมก็ไปสัมภาษณ์
อ่า อืม อืมอืมอืม อืม ครับ อืม ครับ
ยาวเลยค่ะสุดท้ายเลยคือเราอ่ะอยู่กับห้องแลบห้องแลบก็คือเคมีถูกต้องไหม
ครับผมใช่ครับถูกต้อง
เราจะอยู่กับสารเคมีตลอด
อืม
เราก็ต้องมีส่วนบ้างแหละที่สูดดมเข้าไปบ้างอะไรบ้าง
เราเป็นผู้มีความเสี่ยงตลอดเวลาอืม
ถูกต้อง วันณวันหนึ่งเราก็ร่างกายเราเอ๊ะทำไมเราอ่อนแรงอ่อนเพลียต่างๆอย่างเงี้ย
เออมันหาสาเหตุไม่เจอใช่ไหมอืมอืมอืม
เรา ใช่ใช่มันหาสาเหตุไม่เจอก็เลยคิดว่า สิบห้าปีนี่มันน่าจะพอแล้วนะสำหรับการที่เราไปท่องโลกอยู่ข้างนอก
อืม ครับผม
ตอนนั้นมีความคิดอย่างเดียวอยากกลับบ้านตอนที่ออกจากงานมาคิดว่า เงินเนี่ยไม่ใช่สิ่งสำคัญ
ครับ
ไม่เอาเงินเป็นตัวตั้งในการที่จะทำงานและ
อืม อืม
จะเอาความสุขเป็นที่ตั้ง
อืม
ตั้งใจอย่างนั้นเลยแต่พอ
อืม
มาคิดทำจริงๆ
ครับ
อ่านหนังสือ
อืม
ชอบเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว
อืม
ไปเจอหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง เขาบอกว่าทำเห็ดแล้วรวย
อ๋อเหรอ
เอาและความโลภเข้าแล้ว
อ่า <laughs>
เริ่มมีตัวโลภเข้ามา
อืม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 
ลืมนึกถึงว่าเราจะเอาความสุขเป็นที่ตั้ง
อ่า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 
ไปมองว่าทำเห็ดแล้วรวยเริ่มศึกษาเลย
ครับผมอืม
ศึกษาเรื่องเห็ดศึกษามากไปเป็น
อืมอืมอืม
ป้านานี่เป็นนักอบรมมืออาชีพเลยเกี่ยวกับเห็ดเนี่ยค่ะ
เอาละฮะ อ่า
ไปทั่วเลยค่ะ
อืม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 
เพราะอยากอยากได้ความรู้ตรงนี้
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญน่ะเก่งเกินครูบาอาจารย์อีก
อืม
เขาบอกไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อเขา
ครับ
ผลสุดท้ายป้านาก็แย่
อืม
พอมาเริ่มทำเห็ดปุ๊บเขาบอกให้ทำแต่น้อย
อืม
จริงๆและการทำเห็ดเนี่ยเราต้องมีความรู้อันดับแรกใช่ไหมคะ
ครับผม อา ๆ ๆ
ป้านาได้ความรู้มาเยอะ
อืม
ครูบาอาจารย์พูดเลยตอนที่ไปเรียน
ครับ
ไปศึกษา อาจารย์บอกว่าทำน้อยได้มาก
อืม
ทำมากได้น้อย
เออ มันดูกลับกัน
มันไม่ใช่อาจารย์มันต้องทำมากถึงจะได้มาก
อา ๆ ๆๆ อา
นี่คือสิ่งที่จำมาจนทุกวันนี้
ครับ
ที่เราไม่เชื่อครูบาอาจารย์
อืม
ทำน้อยมันจะไปได้มากได้ยังไงมันต้องทำมากถึงจะได้มาก
เออ เออ
ลงทีแรกอ่ะ
ครับ
เกือบหมื่นก้อนค่ะทุ่มหมดตัว
เออ อ
ฉันต้องได้ฉันต้องได้
ื ม อืม
คิดแต่ว่าสิบก้อนได้หนึ่งกิโลกิโลหนึ่งห้าสิบบาท
อืม ครับ
แล้วโลงหนึ่งอ่ะฉันมีก้อนตั้งเท่าไหร่ล่ะ
อืม
อ่ามันต้องได้เงินคิดถึงแต่ตัวเงินความโลภเนี่ยไงพุทธเจ้าถึงได้บอกไงตัวความโลภเนี่ยทำให้คนเราอ่ะพังมาเยอะแล้ว
เออๆ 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 ครับผม เกิดอะไรขึ้น?
ปัญหา
อืม
นี่คือสิ่งที่เราไม่เคยมองเลยในเรื่องของปัญหาแต่ป้านาพอเกิดปัญหาไปไม่เป็น
อือๆๆ อืม
เห็ดไม่ออก
อืม อืม
เราคิดแต่ว่าเห็ดต้องการความชื้น
ครับ
ให้น้ำอย่างเดียวรดแต่น้ำรดแต่น้ำ
อืม อืม
รดน้ำแล้วเห็ดก็ไม่ออก ห้าพันก้อนเห็ดไม่ออกเลย
อ๋อ เหรอครับ เดือนแรกที่มันควรจะต้องมีผลผลิตไม่มี
ใช่มันไม่มีมันมีก็ออกกระหล่อมกระแหลมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
หยุมห ยิม ๆ ๆ ๆอา
อ่า
แล้วยังไงอะ
ป้านาก็เอาไงดี
ป้านาปรึกษาใคร?
ถามไปทั่วถามอาจารย์ก็ถาม
อืม ๆ แล้วเขาว่ายังไงเขาวิเคราะห์ยังไง?
เขา เขาบอกป้านาว่าหลังจากวันนี้ที่วางโทรศัพท์ไปแล้วเนี่ย
อืม
น้ำไม่ต้องลด
อืม
สักสามวัน
อืม
ถ้าเห็ดไม่ออกให้ห้าวัน
อืม
ถ้าห้าวันไม่ออกให้ถีบมันลงจากที่วางทั้งหมด
อืม
หรือเอาไม้อะตีมันเลย
อืม
พอประมาณสี่วัน
ครับ
เห็ดเริ่มผุดขึ้นเต็มไปหมดเลย
อ๋อ เหรอครับ?
เพราะว่าป้านารู้แต่ว่าทำเห็ดต้องให้ความชื้น
อืม
ก็ให้ให้น้ำเพื่อได้ความชื้น
แสดง แสดงว่าให้ทุกวัน
ให้มันเยอะเกินความชื้นมันเยอะเกินมันก็เลยนอนหลับสบาย
อื ม อ๋อเชื้อมันเลยสบายเกิน
ประมาณนี้
ไม่ทำงาน
ใช่ค่ะไม่ทำงาน
อา
แต่พอเราหยุดการให้น้ำทีนี้เขารู้ว่าเขาจะตายแล้วเหมือนต้นไม้เหมือนกันไงอ่า
อืม อา ๆ อาๆ ๆ ๆเขาจะรีบสืบพันธุ์ เขาจะรีบมีผลมีดอกออกมา
ถูกต้องถูกต้องนั่นเลยค่ะโอ้โห
อา ๆ อืม
ออกมาเยอะแยะป้านาเห็ดออกวันหนึ่งเป็นร้อยโลอ่ะ
อา ฮะ
เต็มไปหมดเลยอ่ะคือในช่วงที่เห็ดมันออกเยอะเนี่ยมันไม่ใช่ของป้านาออกคนเดียวของน้องก็ออกของน้องก็ออก
อื ม อา
ของหลายๆคนก็ออก
ฟาร์มอื่นมันก็ออกเต็มไปหมดเลย
ถูกต้องถูกต้อง
อา ๆ ๆ ๆ
จากราคาที่เราเคยขายอยู่ห้าสิบบาท
อืม
เขาให้เรายี่สิบห้าบาท
โอ้ ครึ่ง ๆ เลย
ใช่จำก้ำกลืน
อืม
ให้เขา
ครับ
แต่ขึ้นรถกลับบ้านรับเงินมาแล้ว
อืม
บอกกับน้องสะใภ้ว่าจากวันนี้ต่อไป ฉันจะไม่เอาเห็ดมาส่งตลาดไทยอีกเป็นเด็ดขาด
อืมอืม ๆ
ฉันจะต้องแก้ปัญหาให้ตัวฉันให้ได้ถ้าฉันคิดว่าฉันจะทำเห็ดต่อไป
อืม อืม ก็เลยเป็นอีกหนึ่งบทเรียน อีกหนึ่งแรงผลักดันที่จะทำให้ป้านาเข้าใจ คือเข้าใจธรรมชาติของเขา และเข้าใจธรรมชาติของตลาดที่จะเกิดขึ้นด้วย
ถูกถูก
อืม แล้วพอกลับมาปั๊บ ป้านาเอาแรงผลักดันต่าง ๆ เหล่านี้ เอาปัญหาต่าง ๆ ที่มันค่อย ๆ ถูกแก้โดยเวลาของมันเอง มัน แล้วมันได้เป็น เป็นศูนย์ที่เรียนรู้ได้ใหญ่โตที่แบบเป็นระเบียบได้ขนาดนี้ยังไงอะป้านา ป้านาทำอะไรกับมันบ้าง
คือคือป้านาก็มองว่า
อืม
เราอะเติบโตมาในเรื่องของเห็ด
ครับ
คนเริ่มสนใจในเรื่องของเห็ด
อืม
แล้วทางหน่วยงานก็เริ่มมองแล้วว่า
อืม อืม
ตรงเนี้ยมันน่าจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ได้เข้ามาคุยด้วย
อืม อืม
ก็บอกก็ยินดีนะ
ครับ
อ่าก็ยินดีป้านาก็เลยทางการก็เลยเอาป้ายมาปักเลยให้ที่เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ฟาร์มเห็ดป้านา
อืม ครับผม
ซึ่งความเห็ดจริงๆอ่ะมันต้องใหญ่โตมันต้องเยอะบางคนมาแล้วเอ้าเนี่ยเหรอฟาร์มเห็ดแต่ป้านาไม่ได้มองว่าฟาร์มต้องใหญ่โตแล้ว
อืม ครับ
จากการที่ประสบปัญหาในเรื่องทำเยอะ
อืม
หลังจากนั้นมาน่ะที่ทำเยอะแล้วป้านาเจอปัญหา
ครับ
ป้านาก็เริ่มมองแล้วนึกถึงอาจารย์
อื
ทำน้อยได้มากทำมากได้น้อย
ม คำนี้มันเวียนกลับมาเลยนะ
<laughs> ทันทีเลย
<laughs>
เลิกไอ้โรงเห็ดทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่เอาแล้ว
อืม อาๆๆอา
หรือหมด หรือหมดเลยมีอยู่ตรงตรงที่จอดรถนั่นนะประมาณสี่โรงเล็กๆมีแค่นั้นเองค่ะแล้วป้านาก็เริ่มมองว่าอ่าอยากทำเห็ดไม่ต้องมากแต่ความเห็ดให้มันหลากหลาย
ครับผม อา อืม อา
ให้คนได้เรียนรู้
อา
อ่ามองไปตรงนั้นมากกว่าแล้ว
ครับ
แล้วก็มองว่าถ้าเห็ดมันออกมาเยอะๆล้นตลาดเพราะฉะนั้นฉันต้องแปรรูปให้ได้
อืมพึ่งตัวเองก่อน
ก็เลยคิดเลยต้องพึ่งตัวเองต้องอยู่ให้ตัวเองได้ก่อนก่อนที่จะไปให้คนอื่นก่อนที่จะไปให้คำแนะนำกับคนอื่น
อืม อา อืม ครับผม
ตัวเองต้องได้ก่อน
อา ป้า
ป้านาก็เริ่มเรียนรู้ในเรื่องของการแปรรูป
ครับผม
เริ่มเรียนรู้ในการทำปลาร้า
อืม
ทำแหนม
อืม
ทำเห็ดสวรรค์
ครับ
ทำน้ำพริกเห็ด
อื ม ๆ ๆ
ทำเริ่มพัฒนามาสู่อีกกระบวนการหนึ่งแล้วเป็นการแปรรูป
อา ๆๆอา
เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าให้ตัวเองเพื่อเป็นการถนอมให้ตัวเอง
ครับผม อืม
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำใหญ่โต
อืม
เราให้ความรู้คนอื่นเข้าไปในหมู่บ้านเรา
อือฮึ
เราสามารถสร้างเครือข่าย
อ๋อ จริง
อ่าเราสร้างเครือข่ายเรารับซื้อจากเขามาเราก็มาแปรรูป
จริง ๆๆอา ๆ อือ ๆ ๆอื
เขาก็มีอาชีพ
อ ๆ ๆ ๆ ครับผม ครับ
วิธีการทำเห็ดก็
อืม ยังไงป้า
คือซึ่งเราเรียนมาแล้วมันไม่ได้ยาก
อืมๆๆ
ขี้เลื่อย
ครับ
ถามว่าขี้เลื่อยใช้อะไรได้ขี้เลื่อยจริงๆอ่ะส่วนใหญ่เราจะใช้ขี้เลื่อยไม้ยางพาราเพราะมันหาได้ง่าย
อืม อ๋อ ฮะอืม
มันก็มีขี้เลื่อยอาหารของมันก็มีลำ
อืม รำที่หมูกินน่ะ
ใช่ใช่อ่ายิปซัมดีเกลือปูนขาว
อา โอเค อืม ๆ
กระถิน
ครับ
อ่าประมาณนี้
แล้วตัวเชื้อนี้เราต้องไปหามาจากไหนอะครับ?
ตัวเชื้อเนี่ยจริงๆอ่ะทำเองได้
อ๋อ เหรอครับ
เรียนรู้มาหมดแต่แต่ป้านาตัดขั้นตอนของการทำเชื้อไม่อย่างนั้นจะยุ่งยากมาก
อืม ครับผม
อ่าเราเราซื้อจากแหล่งที่เราไว้ใจได้
อืม อืม กระบวนการของมันยังไง?
กระบวนการของมันแค่พอเราผสมแล้วก็หมักไว้สักคืนนึง
คืนหนึ่งอา
ค่ะแล้วเราก็มากรอกใส่ก้อนทำก้อนทุบทุบทุบ
อา ก็คือไอ้ถุงพลาสติกที่เราเคยเห็นกันนั่นน่ะ
ใช่ใช่แล้วก็เอาเข้านึ่ง
อา ๆ ๆ อืม
ฆ่าเชื้อให้หมด
อ๋อ
พอฆ่าเชื้อพอมันพอเย็นแล้วฆ่าเชื้ออยู่ก็ประมาณสี่ชั่วโมง
ครับผม
นึ่งประมาณสี่ชั่วโมงเอาออกมาให้เย็น
อา อืม
พอเย็นแล้วเราก็เริ่มหยอดเชื้อเราต้องการเห็ดตัวไหนเช่นเช่น
อืม ๆ ๆอา เออ นี่เห็ดอะไรครับ?
อ่า อ่าตัวนี้เขาเรียกว่าเห็ดโคนญี่ปุ่น
อ๋อ
ยานางิ
อาๆๆ
เห็ดตัวนี้หัวก้านกรอบหัวนุ่มเป็นเห็ดที่อร่อยมาก
อืม
แล้วเลี้ยงไม่ยาก
เหรอครับ?
ค่ะตัวนี้เห็ดเห็ดตัวนี้จะเลี้ยงไม่ยาก
อา
ผัดกะเพราสุดยอดค่ะ
อุ๊ย จริงเหรอครับ?
ผัดน้ำมันหอยก็ได้แล้วค่ะ
อุ๊ย อยู่ในหน้ากากนี่น้ำลายไหลแล้ว <laughs> อาอันนี้ยานะยานางิ
<laughs> หรือว่า ยานางิหรือคนญี่ปุ่นหรือว่าเห็ดตัวนี้
อา คนญี่ปุ่น โอ๊ย
อ่า ตัวเนี้ย
นางฟ้าเปล่า?
เป่าฮื้อ
โอ๊ยเป๋าฮื้อเหรอ? โอ้ใหญ่มาก
อ่าตัวนี้เห็ดเป่าฮื้อ
อื
เป่าฮื้อนี่ของป้านานะ
ม ๆ ๆ ๆ ครับ
ที่นี่ป้านาใช้คือจริงๆอ่ะทำพะโล้ก็อร่อย
อา
แทนหมูได้
ครับผม
อ่าอันนี้เป็นเมนูแต่เมนู signature ของที่นี่ก็คือทำเต้าเจี้ยวเห็ดเป่าฮื้อ
อืม โอ้โฮ
เวลานึ่งปลาแล้วราดด้วยเต้าเจี้ยวเห็ดตัวนี้จะเป็น signature ที่ทุกคนชอบ
อืม ก็บอกว่านะ ใครแบบกินมังสวิรัติ อะไรอย่างงี้นะเออ
ใช่ ไม่มังก็ได้ค่ะอร่อยแต่เห็ดตัวนี้เป็นเห็ดตลาด
เออ อา
ภูฐานเนี่ยเป็นเห็ดทั่วๆไปตัวนี้เราป้านาก็ทำแหนม
อืม
ทำผัดไทยเห็ด
ทำผัดไทยเห็ดก็ได้ด้วย เอ
<laughs> ได้ค่ะได้ได้
อ อืม เอาเป็นว่าอันนี้คือตัวอย่างที่อยู่ด้านหน้าจริง
เนี่ย ใช่ค่ะ
ๆ จริง ๆ ในโรงเรือนในฟาร์มมีอะไรบ้าง?
ที่ในโรงเรือนเนี่ยอีกตัวหนึ่งตอนนี้ที่ป้านากำลังเอ่อกำลังทดลองอยู่
ครับผม
ก็คือเห็ดมิลกี้มิลกี้มิลที่แปลว่านมอะค่ะอ่าอ่าตัวนี้กำลังทดลองเพื่อเอามาหมักปลาร้าให้เป็นเรื่องเป็นราว
อืม Milky นม อา อ๋อ
เพราะเนื้อเขาจะแข็งจริงๆสนุกเห็ดมันมีมันมีอีกเยอะมันมีอีกเยอะแต่ก็ป้านาเลือกทำตัวที่ตัวเองถนัด
อืม อือ ๆ ๆๆ ๆ ครับ ๆ
เห็ดเห็ดตัวนี้เห็ดภูฐานแล้วก็มีฮังการีที่คู่กันสีขาวซึ่งตัวฮังการีเนี่ยจะเหมาะในการทำเห็ดสวรรค์เพราะเขาสีขาว
อืม อืม
พอทอดออกมาแล้วมันจะเป็นสีเหลืองทอง
อ๋อ
น่าทาน คือเนี่ยป้านาจะเลือกเลือกเห็ดตัวไหนเหมาะที่จะทำอะไรมากกว่าตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้มองในเรื่องของการตลาดว่าฉันปลูกเห็ดแล้วฉันจะขายดอกเห็ดอย่างเดียวซึ่งคนทั่วไป
เนี่ย อาๆ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ อืม ๆ ๆก็มีมาซื้อ
อืม
อืม
คนทั่วไปจะมองว่าปลูกเห็ดก็จะขายเห็ด
ครับผม
แต่ถ้าต้องการให้มันเป็นอาชีพเนี่ยมันสามารถแปลงร่างได้หลากหลาย
อืม อืมอืม นะฮะก็ถือว่าเป็นกระบวนการคิดที่ค่อยๆเติมเข้ามาในแต่ละจุดในแต่ละช่วงเวลาแล้วมันทำให้ครบวงจรในการที่จะทำในการที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องเห็ดอ่ะไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องการปลูกอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เรื่องการแปรรูปก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อยู่ปลายทางต่อยอดออกมานะฮะเพราะงั้นเนี่ยฟาร์มเห็ดป้านาที่นี่นอกจากจะเพาะปลูกแล้วก็เก็บด้วยตัวเองแล้วก็ยังสามารถนำไปปรุงแล้วก็ต่อยอดในการทำอาหารได้อีกเดียว
ต่อยอดได้เป็นอาชีพได้
ให้ป้านาเตรียมพื้นที่สักนิดหนึ่งเดี๋ยวอยากรู้ว่าในแต่ละเมนูที่คิดสร้างสรรค์มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็หลายๆส่วนก็คือ
ยินดีค่ะ
นะมันรสชาติมันจะดีกว่าเมนูดั้งเดิมที่เราเคยคุ้นปากกันหรือไม่อ่ะเดี๋ยวอดใจรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาทำอาหารกันครับ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนดัง วัยเก๋าเล่าอาชีพ
เอ๊เตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ป้านาจะมาทำให้ดูว่าเมื่อปลูกเห็ดแล้วต้องการจะแปรรูปหรือว่าทำเป็นเมนูเพิ่มเติมเนี่ยป้านาสามารถรังสรรค์เมนูอะไรให้เราสามารถจะรับประทานได้บ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ป้านาเมนูแรกก่อนตรงนี้มีของหลายอย่างอยู่ตรงหน้าเลยมีอะไรบ้างครับป้านาครับ
วันนี้เราจะทำแหนมเห็ดเป็นแหนมตุ้มนะคะ
อือฮึ ครับผม
เราจะทำแหนมตุ้ม
อืม
แหนมตุ้มนี่เห็ดที่ทำแหนมตุ้มได้อร่อยนะ
เออเห็ดอะไรดี
มันต้องเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐาน
ทำไมอ่ะ
ตัวนี้มันจะนุ่ม
อืม
มันจะนุ่มทำได้อร่อย ถ้าจะทำแหนมให้อร่อย
อืม อืม
ก็ต้องบีบน้ำให้แห้ง เทคนิคอยู่ตรงนี้เองค่ะการที่จะทำให้แหนมอร่อยได้อะ
อ๋อ อ่าฮะ
ต้อง ทำเห็ดให้สุกก่อน
ครับอืม
พอเห็ดสุกแล้วเราต้องบีบน้ำให้แห้ง ให้แห้งได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม อ่า
นี่คือเทคนิคที่จะทำให้แหนมเห็ดอร่อย งั้นเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ
ได้เลยครับป้า
โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้เห็ดที่แห้งมาแล้ว
ครับผม
สูตรเลย
อืม
ตามนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม
อืม
เห็ดที่บีบน้ำแห้งแล้วป้านาจะเน้นว่าบีบน้ำแห้งหนึ่งกิโล
อืม อืม
หนึ่งกิโล เราจะใช้
ใช้อะไรบ้างครับอ่า
อ่า ขอเกลือค่ะเกลือ
ขอเกลืออ่าโอเคแกะขอขออนุญาตเป็นลูกมือก่อนเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ
เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะหรือเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะใส่มาเลยค่ะ
โอเค ใส่ไปเลยนะฮะ
ค่ะ ใส่มาเลยค่ะ
อืมโอเค
อ่าแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ น้ำตาล
น้ำตาลโอเค
น้ำตาลเราจะใช้แทนผงชูรสไปเลยค่ะ
อ๋อฮะ
หนึ่งช้อนชาค่ะอันนั้นเลยค่ะ
หนึ่งช้อนชาอันนี้ทีสปูน
อ่าทีสปูนอ่า
โอเค
นั่นเลยค่ะแล้วเราก็เคล้าให้เข้ากัน
อ่า
ทีนี้ตัวที่จะทำให้แหนมเราเปรี้ยว
อืม
ก็คือกระเทียม
ครับผม
กระเทียมหนึ่งขีดค่ะ
หนึ่งขีด
ค่ะอันนี้เราชั่งมาแล้ว
หมดนี้เหรอครับอ๋อโอเคใส่มาเลยโอเคขออนุญาตนะครับใส่เลยอ่า
ค่ะใส่ไปเลยค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ กระเทียมเราปอกแล้วเราก็ต้องเอาไป
สับ
ปั่นสับ
อ่าแล้วแต่
ให้ละเอียดก่อนนะคะ
อืม
กระเทียมเสร็จทีนี้ข้าว
ข้าวครับผม
ค่ะข้าวก็จะเป็นหนึ่งขีดเหมือนกัน
ครับผม
ทีนี้ตัวข้าว
อือฮึ
ถ้าถ้าเราใช้เห็ดภูฐาน
อืม
ซึ่งเขามีสีดำ
อืม
เราก็ใช้ข้าวที่เป็นสีขาว
อืม
อ่าใส่ได้เลยค่ะ
ใส่ได้เลยครับ
หนึ่งขีดเหมือนกัน
ครับผมอันนี้คือคือสูตรที่ที่แบบว่า
จะเป็นข้าวสุก ป้านาใช้อยู่
อ่า
ข้าวสุกเนี้ยจะเป็นข้าวขาวหรือถ้าถ้าเห็ดเป็นฮังการีสีขาวเราก็จะใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เป็นสีดำ
อืม อ่า
ทีนี้ถามว่าถ้าใช้บางคนอาจจะสงสัยอ้าวใช้ข้าวเหนียวได้ไหม
อืมอืมอืม
ข้าวเหนียวก็ใช้ได้ค่ะแต่ถ้าใช้ข้าวเหนียวเมื่อไหร่นะข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วอ่ะควรจะล้างน้ำก่อนแล้วก็ทำให้หมาดๆแล้วก็เอามาใช้อันนี้คือการทำแหนมที่เสร็จแล้วแหนมตัวนี้สามารถทานได้เลยแต่รสชาติจะยังไม่เปรี้ยว
อืม อืมอ่า อืม อ่าฮะ
ต้องไว้ในอุณหภูมิปกติอย่างเงี้ยสามวัน
อ
แต่ถื้า
ม
ถ้าเปรี้ยวแล้วเราพอใจแล้ว
อืม อืม
เราก็ เอาเข้าตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ
ครับผม
ขอขอถุงค่ะ
อ๋อถุงใช่ไหมครับโอเคอันนี้อย่างที่บอกนะว่าป้านาทำเป็นแหนมตุ้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถุงมันก็จะเล็กๆอ่ะมีลูกโดดด้วย
อ่าตัว มีลูกโดดใส่ค่ะลูกโดดนี่ก็เป็น
<laughs> อ่า
จากในสวนเราเองค่ะ
อ่ะอ๋อเพราะงั้นนี่คือการปลูกผักปลอดภัยเพราะงั้นทุกอย่างเนี่ยปลูกเองกินเองขายเองนะครับมันก็เลยมั่นใจในทุกกระบวนการที่ทำทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้เลยรวมได้เป็นเกษตรที่ปลอดสารเพื่อนำมาสู่อาหารที่ปลอดภัย
อ่า อืม
ให้กับตัวเรา
หนูชอบคำนี้จังเลย
เวลาใส่ใส่แล้วเราก็สะบัดเพื่อไล่อากาศออก
อืม อืม ครับผม
อ่าแล้วก็มัดเลยค่ะน้อง
อืมไป
ประมาณนี้
เกิดมาไม่เคยขายแหนมด้วย <laughs> ประมาณนี้ได้ไหมครับ
อ่านั่นน่ะเขาเรียกแหนมตุ้ม
นะฮะ แล้วก็มีลูกโดดอยู่ข้างในด้วยอ่า อันนี้ก็คืออย่างที่ที่ป้านาบอกก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วก็คือทิ้งไว้
อ่าสามวันค่ะสามวันอ่าถ้าจะให้สวย
อย่างเดียวสามวัน ก็คือพร้อมรับประทานเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ถ้าเราเราจะ อ่า
อ่ะจัดเป็นจัดเป็นช่อนิดนึง
เป็นเสน่ห์ จัดเป็นช่อก็ได้
อืมอืม อันนี้ก็เป็นช่อเรียบร้อยอ่า
ก็ เม็ดหนึ่งก็ห้าบาท
โอ้นี่ห้านี่ยี่สิบห้าบาทแล้วนะ
ยี่สิบห้าบาทเนี่ย
เออ กลับกลับไปก็ไม่ต้องทำอะไรมากทิ้งไว้รอจนเปรี้ยวอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็พร้อมบริโภคคุณก็เตรียมเครื่องเคียงไว้จะกินกับอะไร
<laughs>
<laughs>
จะลอง
เรียบร้อย ทีนี้เห็นบอกว่ามีอีกเมนูหนึ่งที่มันเด็ดสระตีกว่าแหนมตุ้มอีก
ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ให้ป้านาอ่ะเดี๋ยวผมมัดให้โอเค อีกเมนูหนึ่งคืออะไรครับป้านาครับ
เอ่อเราจะทำผัดไทยรสเด็ดเห็ดหลากหลายค่ะ
ผัดไทยรสเด็ดเห็ดหลากหลายหมายความว่ามันก็ต้องมีมีเห็ดมากกว่าหนึ่งอย่างไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อือฮึมีอะไรบ้างครับ
อ่าวันนี้ป้านา จะใช้เห็ดที่มันมันมีในในพื้นที่ของเรา
อืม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 
อ่าวันนี้มีเห็ดโคนญี่ปุ่นออกมา
ครับผม
เห็ดเป่าฮื้อออกมา
อืมอืม
แล้วก็เห็ดภูฐานก็จะใช้สามตัว
อืม โอ้ใช้เยอะเลย
ถ้าวันไหนมีมิลกี้เราก็จะมีแล้วแต่เลยว่าเรามีเห็ดอะไรเราก็จะใช้อันนั้น
แต่ไม่ค่อยไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าไอ้ผัดไทยเห็ดเป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวลองดูค่ะเดี๋ยวเราได้เจอกันค่ะ
เออ นะฮะโอเค
เพราะจะใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในในฟาร์มของเราทั้งหมด
อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าเครื่องปรุงมีอะไรกันบ้างครับ
อ่ะเชิญ
มาจ้ามาต่อจ้านี่ร้านป้านาเปิดแล้วโอ้โหยเมื่อกี้ผมเห็นแอบใส่อะไรลงไปอยู่นะครับ
ป้านาใส่น้ำผัดไทยค่ะ
อ๋ออันนี้ปรุงสำเร็จไว้
ปรุงสำเร็จไว้ค่ะมีมะขาม
นะฮะเมนู มีมะขาม
น้ำตาล
น้ำตาล
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
ค่ะ
อันนี้ปรุงสำเร็จเป็นสูตรของที่ศูนย์เรียนรู้ที่นี่แปลว่ามาเรียนรู้ที่นี่ก็จะได้สูตรแบบนี้ไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
มีเชโป๊ใส่
ครับผม เต้าหู้
เหมือนเหมือนทั่วไปนะคะผัดไทยนะคะเพียงแต่ว่าที่นี่จะ
อืม นะฮะ
แตกต่างตรงที่ว่าเราไม่ได้ใช้ถั่วงอก เราจะใช้เห็ด
เออ เออใช่ใช่ถั่วงอกไม่มี
ถั่วเราก็จะเป็นถั่วที่เราคั่วเองแล้วก็เราต้องใช้เส้นด้วยถ้าไม่ใช้เส้น
อ่า
เขาจะไม่ดูดน้ำมันจะผัดยาก
อืม อ่า
มันจะทำให้ผัดยากแห้งยากแห้งช้า
เออเมนูนี้ชื่ออะไรนะครับ
ผัดไทยรสเด็ดเห็ดหลากหลายค่ะ
ผัดไทยรสเด็ดเห็ดหลากหลายเราก็สงสัยอยู่ว่าไอเห็ดหลากหลายนี่ใช้แทนอะไรสุดท้ายก็คือเอามาแทนถั่วงอก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออดีเพราะอ่า
ก็ก็ในฟาร์มของเราฟาร์มเห็ดอะไรคะ อ่าฟาร์มเห็ดป้านา
<laughs> เออ เอาเห็ดป้านา
เพราะฉะนั้นเมนูที่ออกมามันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับเห็ดค่ะ
อ่า เออแล้วเห็ดหลากหลายด้วย
วันนี้เห็ดที่จะใช้นะคะ
อ่ามีอะไรบ้างครับ
วันนี้เราจะมีเห็ดโคนญี่ปุ่นค่ะ
อืม
คือตัวนี้เลยค่ะเห็ดโคนญี่ปุ่นใส่ลงไป
อ่าใส่ไปแล้วเรียบร้อยอ่า
อ่า เห็ดเป่าฮื้อค่ะ
เขาคือซึ่งซอยแล้วอ่า
ซึ่งเราซอยไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเราจะเน้นไปที่เห็ดนะคะ แล้วก็ภูฐานที่มีอยู่
อืม อ๋อ
ใส่ลงไปเราจะเน้น
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นรสชาติที่นุ่มบ้างกรุบกรับบ้าง่อ่าปนปนกันไป
อาใช่ค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ
แล้วแต่ความสะดวกลิ้นของแต่ละคน
อ่าเดี๋ยวคุณน้องช่วย
เอาเลยครับ อะไรอีกครับ
ใบกุ้ยช่ายมาก่อนค่ะ
ใบกุ้ยช่ายโอเค
อ่าเดี๋ยวให้ให้แรงนิดนึง
ผมเช็ดมือแล้วนะใส่เลยนะนะครับผมพอไหม
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ พอแล้วค่ะ
โอเค
ไข่ค่ะไข่
ไข่ ตอกเลยนะครับ
ไข่
พอเป็นลูกมือได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค อ่าใส่ลงไปเลยโอเค
อ่า อันนี้ไข่ไก่จากในฟาร์มเราเองค่ะ
อ้าวทุกอย่าง
เลี้ยงด้วยแหนแดงค่ะ
อ่าปลอดภัยหมด
การันตีค่ะ
การันตีเพราะที่นี่กินเองทุกอย่างที่มีในฟาร์มครับผมขอจาน
ขอจานค่ะขอจาน ขอจานค่ะ
มาแล้ว โอ้ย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 โอ้
อ่าเดี๋ยวนะคะยังไม่จบนะคะ
ดูสิ คว่ำลงมาเหมือนแบบว่าห่อไข่มาให้ด้วยอ่ายังไม่จบยังไม่จบไงต่อครับ
ยังไม่จบนะคะ ไม่จบค่ะถ้ามาฟาร์มเห็ดป้านาทานผัดไทยที่นี่
ครับ
จะต้องเหมือนกันทุกจานเมนูที่ทำ
อือฮึ อ่าเดี๋ยวขอยกขออนุญาตยกอ่า หัวปลีอืมอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ watercress ค่ะสลัดน้ำ
อ๋อเหรอฮะ
ซึ่งเราปลูกเอง
ปลูกเอง
ใบกุ้ยช่ายต้นกุ้ยช่ายที่เราปลูกเอง
อ่าใบกุ้ยช่ายนี่คุ้นเคยอ่า
สำหรับการจัดจานของเรา
อืม ครับผม
อ่า
อืม
อันนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ทานได้นะคะอันนี้
อือฮึ ไม่เคยทานเลยทานทานแต่เป็นน้ำ
อ๋อ อร่อยมากค่ะอ่า
<laughs> อ่ะ อ่ะมะนาว
มะนาวค่ะ มะนาว
สักซีกหนึ่งโอ้ยเสร็จแล้วเรียบร้อย
อ่า เรียบร้อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต อ่ะ ขอชื่อเมนูอีกทีครับป้านา
ผัดไทยรสเด็ดเห็ดหลากหลายค่ะ
ผัดไทยรสเด็ดเห็ดหลากหลาย แล้วมีหรือที่ถือในมือแบบนี้ แล้วจะไม่ชิม
<laughs>
<laughs> ขออนุญาตเผยอเผยอหน้าเผยอหน้ากาก
เชิญค่ะ บีบอะไรค่ะ
นิดนึงนะฮะ ขออนุญาตนั่งชิมนิดนึง เออโอ้ยขึ้นมาแล้วก็มีแต่เห็ดนะขออนุญาตนะครับป้านาครับ อืม
ร้อน
อืม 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 คือนี่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่ม ยังไม่ได้บีบมะนาว อร่อยเลยคือ ยกยกให้ตัวนี้เลย ยกให้ตัวน้ำซอสนี้เลย เพราะว่าตัวน้ำซอสคือตัวชูรสทั้งหมดที่ขึ้นมานะฮะป้านาเห็นบอกว่าสองเมนูนี้เมนูนี้ก็ว่าเด็ดแล้ว
ใช่ค่ะ
มีเมนูเพิ่มเติมอีกครับป้านาครับ
นี่เลยคะ
โอ
รายการอาหารพิเศษค่ะ
้ยนี่คือเห็ดสวรรค์ที่ป้านาบอกเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
นี่ไงจู่ๆมันก็ลอยมาเป็นเมนูพิเศษตอนปิดรายการอยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชม คือนึกภาพนะเป็นหมูสวรรค์ แต่เปลี่ยนจากหมูมาเป็นเห็ด
เป็นเห็ดค่ะ
และเห็ดก็มาจากฟาร์มป้านานี่เอง
ถูกต้องค่ะ
มันทำได้ทุกชนิดไหมครับ
มันทำได้หลากหลายเลยค่ะ
อืม
แล้วแต่เราจะคิดเมนูอะไรออกมาเพื่อเป็นอาหาร
อ่า ครับ
จากอาหารเนี่ยมันสู่อาชีพได้อะค่ะ
อ่า เห็นแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่ชิมก็คงจะกระไรอยู่
เชิญเลยค่ะลองดู
ขออนุญาตนะมือล้างแล้วนะ หยิบสักชิ้นหนึ่งอ่า
ค่ะ
ตรงนี้เลย หยิบขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตชิม เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงเนี่ย หน้าตาดี หน้าตาดี อืม
เป็นไงคะ
อืมรสชาติกลมกล่อม แล้วก็ ใครมีข้าวเหนียวไหมใครมีข้าวเหนียวไหมขอตอนนี้ด่วนเลยได้ไหมมันหอมงา มันหอมทุกสิ่งอย่างเลยซีอิ๊วก็มีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วแบบใครที่แบบนะ อยากทานเจ อยากทานเวจจี้ อยากทานแบบ
อืม ได้หมดค่ะ
ที่มันจะไม่ต้องมีเนื้อสัตว์อ่ะ ที่เนี่ยก็คือใช้เห็ดเป็นวัตถุดิบแทนได้หมดเลยนะฮะ วันนี้ความสุขของป้านากับเห็ดที่เพาะเองปลูกเองกินเองขายเองจนกระทั่งกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนในหมู่บ้านให้คนรอบข้างไกลๆได้เข้ามาเรียนรู้อยู่กับป้า ความสุขของวันนี้มันคืออะไรครับป้านา
เขาบอกจริงๆแล้วนะ เมื่อเราอยู่กับธรรมชาติ
อืม
มันได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วมันทำในสิ่งที่เรารัก
อืม
ที่เราชอบ
อืม
นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นป้านาอยากบอกว่าอะไรก็แล้วแต่
อืม
ที่เราคิดจะทำ
อืม
เราต้องค้นหาตัวเราให้ได้
ครับ
ว่าเราชอบอะไร เรารักอะไร
ครับ อืม
แล้วเราจะได้สิ่งนั้นกลับมา
อืม
เราจะได้ทำสิ่งที่เรารักที่เราชอบ มันจะเกิดความสุขจริงๆค่ะ
ครับผม อืม
ชีวิตไม่ต้องหรูหรา แค่มีความสุขตลอดเวลา
อืม อืม อืม
ก็เพียงพอค่ะ
ครับผม สุดท้ายอยากให้ฝากกำลังใจ ถึงวัยเก่าที่ชมรายการอยู่แล้วแบบยังลังเลว่าจะเริ่มอาชีพใหม่ยังไง หรือว่าจะใช้กิจกรรมไหนมาทำให้ตัวเองมีความสุขมากยิ่งขึ้น ฝากป้านาให้กำลังใจหน่อย
สำหรับป้านานะคะ อยู่กับเห็ดป้านาก็มีความสุข นี่คือสิ่งที่ ถ้าใครก็แล้วแต่ที่อยากทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลองค้นหาตัวเองให้เจอว่าชอบอะไร ชอบชอบสิ่งไหนเราทำสิ่งนั้น นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ที่ใช่เลย เหมือนป้านาเนี่ยป้านาชอบเห็ดรักเห็ดแล้วก็สามารถสร้างอาชีพจากเห็ดได้
ครับนี่คือฝากไว้สั้นๆ ให้กำลังใจในท้ายรายการ จากวันนั้นที่เป็นแค่ผู้ช่วยพยาบาล
ค่ะ
วันนี้กลายเป็นเกษตรกรฟาร์มเห็ดอย่างเต็มตัว อย่างที่บอกไม่ได้เป็นแค่แม่ค้าเพาะเห็ดขายเห็ด แต่สุดท้ายยังกลายเป็นผู้ที่มีความรู้ และสามารถถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆ ได้ด้วยเพราะนี่คือศูนย์การเรียนรู้ของฟาร์มเห็ดป้านานั่นเอง
ใช่ค่ะ
และเชื่อว่าในวันนี้นะครับนอกจากได้ความรู้ไปแล้ว ยังได้ความอิ่มอร่อย รวมไปถึงได้กำลังใจดีๆ ที่ทำให้เรามีแนวทางในการที่จะสร้างความสุขในวัยเก่าที่อาจจะกลายเป็นอาชีพใหม่สำหรับใครหลายๆคนที่ชมรายการอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ขอบคุณป้านามากๆที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเนื้อหารายการนะครับของวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวีรชัยกาญจนาธิดิวรนะครับติดตามได้เป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ติดตามใหม่ครั้งหน้า ว่าจะพาไปพบกับวัยเก๋าท่านไหน และกิจกรรมในวัยเก๋านั้นจะทำอะไรเพื่อสร้างความสุขกัน ติดตามให้ได้นะครับ วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวลาไม่เคยหยุด อยากจะชวนหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายเรื่องราว